มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกาเหลาฉาวแซบฮุนเซนเดือดปกป้องลูกชาย ปมข่าวลือฮุนมาเนตมีลูกกับญาติ มีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างสมเด็จฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของกัมพูชากับหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นญาติทางฝั่งแม่กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนที่ประเทศกัมพูชา หลังจากข่าวลือนี้ที่ค้างคามานานหลายปี กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งนะคะ และนำไปสู่การออกมาเคลื่อนไหวของหญิงสาวผู้ตกเป็นข่าวร่วมกับสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีและก็บิดาของฮุนมาเนตข่าวลือดังกล่าวอ้างว่าฮุนมาเนตมีลูกกับหญิงสาวคนดังกล่าว ซึ่งเป็นญาติห่างๆกัน โดยมีกระแสพูดคุยกันอย่างแพร่หลายว่า ลูกของเธอมีหน้าตาคล้ายกับฮุนมาเนตอย่างมาก เมื่อกระแสข่าวรุนแรงนะคะ หญิงสาวคนดังกล่าวได้อัดคลิปวิดีโอผ่านทาง TikTok เพื่อชี้แจงเธอบอกว่าฮุนมาเนตเป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่เธอ และเคยช่วยเหลือเรื่องของทุนการศึกษา และการเรียนในช่วงเด็กๆ เธอยืนยันหนักแน่นว่าเธอมีสามีแล้ว และไม่เคยมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับฮุนมาเนตโดยลูกของเธอเป็นลูกที่เกิดจากสามีอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามคำพูดบางประโยคในคลิปของเธอเช่น ฉันไม่เคยไปอ่อยเขา หรือฉันไม่ได้อยากจะได้อะไรจากเขา กลับทำให้ชาวกัมพูชาหลายคนตั้งข้อสงสัย หลายคนถามว่าถ้าเรื่องทั้งหมดไม่จริง ทำไมเธอต้องพูดแบบนี้ และทำไมเพิ่งออกมาอธิบายทั้งที่ข่าวลือมีมานานแล้ว ความเคลื่อนไหวล่าสุดมาจากสมเด็จฮุนเซน ซึ่งได้แชร์คลิปวิดีโอของหญิงสาวคนนี้ลงในเพจ Facebook ส่วนตัวนะคะ พร้อมข้อความปกป้องลูกชายอย่างเต็มที่ พร้อมย้ำว่าหญิงสาวในคลิปเป็นเพียงญาติห่างๆ และไม่เคยมีความสัมพันธ์กับฮุนมาเน็ต พร้อมทั้งเตือนผู้ที่อยู่เบื้องหลังการปล่อยข่าวลือว่า อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง แม้จะมีการชี้แจงแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ข้อสงสัยอยู่เช่น การที่ลูกหน้าตาคล้ายกับฮุนมาเน็ตเป็นเรื่องบังเอิญจริงหรือ สามีก็ไม่เคยมีหลักฐานว่ามีจริงหรือเปล่า ถ้ามั่นใจว่าลูกไม่ใช่ของฮุนมาเน็ตทำไมไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์ให้ชัดเจนไปเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ